วันนี้เรามีอีกหนึ่งข่าวบันเทิงที่ทำเอาแฟนๆ ตื่นเต้นกันสุดๆ เลยครับ เพราะลิซ่า BLACKPINK ได้ปรากฏตัวในงาน VIP Premiere ภาพยนตร์เรื่อง No Other Choice ผลงานล่าสุดของผู้กำกับชื่อดังชาวเกาหลีใต้ พัคชานอุค งานนี้จัดขึ้นในกรุงโซล ท่ามกลางบรรยากาศสุดคึกคัก มีทั้งนักแสดงชื่อดัง ผู้กำกับระดับตำนาน และแขก VIP จากหลากหลายวงการเข้าร่วม แต่ที่ทำให้ทุกสายตาจับจ้องมากที่สุดก็คือ การมาของลิซ่า ที่เรียกได้ว่าสร้างสีสันและกระแสได้ทันที No Other Choice ถือเป็นภาพยนตร์ที่หลายคนตั้งตารอ เพราะเป็นผลงานใหม่จากผู้กำกับพัคชานอุค เจ้าของผลงานขึ้นหิ้งอย่าง Oldboy, The Handmaiden และ Decision to Leave ซึ่งเคยคว้ารางวัลจากเมืองคานส์มาแล้ว ดังนั้นการที่ลิซ่าไปร่วมงานรอบปฐมทัศน์ครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่การปรากฏตัวธรรมดา แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการยอมรับในฐานะศิลปินและนักแสดงระดับนานาชาติอีกด้วย ลิซ่ามาในลุคที่หรูหราและสง่างามตามสไตล์ของเธอ พร้อมรอยยิ้มสดใสที่ทำให้แฟนๆและสื่อมวลชน ต่างพูดถึงกันอย่างไม่ขาดสาย บรรยากาศบนพรมแดงเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ เสียงกล้อง และแฟลชที่แทบไม่หยุด อย่าลืมว่าตอนนี้ลิซ่าก็กำลังมีผลงานการแสดงในซีรีส์ฮิตระดับโลกอย่าง The White Lotus ซีซั่น3 ที่เตรียมออกอากาศทาง HBO ดังนั้นการเข้าร่วมงานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์ครั้งนี้ จึงยิ่งทำให้หลายคนจับตามองว่าลิซ่าอาจจะก้าวต่อไปในเส้นทางสายการแสดงได้อย่างจริงจังในอนาคต หลังภาพจากงานถูกปล่อยออกมา #ลิซ่าและ L ลาวก็พุ่งติดเทรนด์ในหลายประเทศทันที แฟนๆ ต่างพากันชื่นชมลุคความสง่างาม และยกให้เธอเป็นอีกหนึ่งแขก VIP ที่โดดเด่นที่สุดในงานคืนนี้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญของลิซ่าที่นอกจากจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ในวงการเพลงแล้ว ยังกลายเป็นแขกรับเชิญที่ทุกคนรอคอยในงานพรมแดงของวงการภาพยนตร์ระดับเอเชีย เพื่อนๆคิดยังไงบ้างครับ อยากเห็นลิซ่ามีผลงานการแสดงในหนังฟอร์มยักษ์เกาหลีหรือฮอลลีวูดบ้างไหม คอมเมนต์กันไว้ได้เลย